พูดถึงเรื่องรั้วที่กั้นเขตแดนหน่อยค่ะ พาไปดูที่อรัญญประเทศสระแก้ว จุดตรงนี้ที่เราบอกว่าจะเป็นเฟสแรกในการดำเนินการประมาณ
ครับ
5.1 กิโลเมตรใช่ไหม ซึ่งตรงนี้มันไม่ได้มีปัญหาเรื่องเขตแดน แต่ถ้าเกิดมองย้อนไปในอดีต ตรงนี้มันมีอะไร มีสิคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยยุคเขมรแดงตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับทุ่นระเบิดเหมือนกัน แล้วก็เคยมีชาวบ้านที่เขาได้รับบาดเจ็บคือขาขาดจากการเหยียบทุ่นตรงนี้ด้วย ทีมข่าวของเรานะลงพื้นที่แล้วก็ไปพูดคุยกับชาวบ้าน ก็ยังอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ค่ะบ้านโคกสะแบงที่อำเภอท่าข้าม ตำบลท่าข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ไปดูความพร้อมเรื่องของการสร้างรั้วนะคะ และเดี๋ยวไปเจอชาวบ้านเนี่ยค่ะ ที่เอาขาเทียมมาให้ดูแบบนี้ดูสิ เห็นไหมว่าสิ่งที่ชาวบ้านเขาเคยเจอในอดีต แล้วมันส่งผลถึงปัจจุบันแบบนี้ เพราะฉะนั้นจะสร้างรั้วเหรอสร้างไปเลย ยินดีแล้วก็ ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ควรที่จะสร้างด้วย เราคุยกับ ชาวบ้านที่เขาต้องเสียขาซ้าย จากตอนยุคเขมรแดงเนี่ยก็คือคุณตาเพ็งเล่าย้อนไปตอนปี 32 คุณผู้ชมอายุเท่าไหร่คะตอนนั้น หลังจากจบสงครามเขมรแดงได้สักครึ่งปีเนี่ยก็ไปทำนาที่อรัญญประเทศห่างจากฝั่งกัมพูชานิดเดียวแค่10 เมตร แล้วเผลอไปเหยียบเนี่ยค่ะระเบิดจนขาขาด แล้วตอนนั้นก็ต้องให้ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยเหลือรักษาตัวอยู่ตั้ง 5-6 ปี จนกว่าจะกลับมาใช้ชีวิตก็ไม่ปกติหรอกค่ะไอตอนแรกๆที่ใส่ขาเทียมเนี่ยมันเจ็บมันทรมานร้องไห้ตลอดเลย แต่ว่าตอนนี้ชินละ คุณผู้ชมพอวันเวลามันล่วงเลยมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะความคิดเห็น ของคุณตาเพ็งมองเรื่องนี้ว่ายังไงลองฟังค่ะ
คือเรา
เขาเขมรแดงเขารบกัน
ค่ะ
แล้วมันมาฝังระเบิดตามแนวชายแดนเนี่ยทุ่งนาเนี่ย
อืม
ทุ่งนาเขตเรานะ
อ่าในตำบลท่าข้าม
ตำบลท่าข้าม
อืมแล้วตอนนั้นนะคะคุณลุงออกไป
ทำนา
ทำนา
ครับ
เราก็เดินปกติเนี่ยนะ
ปกติ
มองคือมองไม่เห็นเลย
ไม่เห็น
อ่า
แล้วทหารเราก็มากวด ตามแนวชายแดนนี่เขาก็มากวดล้างเหมือนกันนะ
อืม
ก็เจ็บได้เยอะ
ตอนนั้นไปกันกี่คนคะที่ทำนา
ผมไปคนเดียวครับ
ไปคนเดียว
ครับ
อ้าวแล้วพอเหยียบกับระเบิดแล้วใครมาช่วยคะตอนนั้น
มีคนข้างๆครับ
อืม คนแถวนั้น
แถวนั้นครับ
คิดว่าจะแก้ปัญหาชายแดนเราได้ไหม
ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้หรอกครับ
อืม
ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้ไม่ได้
ไม่ได้
เขมรมันเอาแบบนี้แหละ
อืม
รอบกัดเราแบบนี้แหละ
รอบกัด
ครับ
ต้องใช้คำว่ารอบกัด
รอบกัด
เพราะมันเชื่อไม่ได้
เนี่ยค่ะของตาเพ็งเนี่ยขาซ้ายคุณคิงคุณผู้ชมรู้ไหมน้องชายของตาเพ็งน่ะก็โดนเหมือนกันนะ
รัฐบาลของเราเนี่ยไม่เอาจริงจัง
เหรอฮะ
ไปเหยียบระเบิดแล้วก็โดนที่ขาขวาจุดบริเวณเดียวกันกับที่พี่ชายเคยเหยียบนั่นแหละค่ะแล้วก็โดนได้รับบาดเจ็บเหมือนกันเสียขาเหมือนกันนี่แหละพี่ชายน้องชายโดนทั้งคู่เลยนะคะ
ดังนั้นชาวบ้านก็เลยอยากจะให้สร้างรั้วแล้วก็เร่งแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน
ค่ะ
เมื่อกี้ฟังชาวบ้านความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับการเสียอวัยวะสำคัญไปแล้วมาฟังมุมมองของอดีตเจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่ที่ชายแดนกันหน่อย
ค่ะ
รู้เห็นนิสัยใจคอคนกัมพูชาเป็นอย่างดี ครูหนุ่มสนิโรธธรรมยศได้ไปพูดคุยเปิดใจกับอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยคุณบัณฑิตคำศรีเมือง
คนไทยด้วยคนไทยเขาช่วยเหลืออย่างผมก็อาจจะช่วย มากช่วยน้อยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะผม
ถามแนวคิดเรื่องการสร้างรั้วกั้นชายแดนไทยกัมพูชาเจ้าตัวบอก
พูดง่ายผมสนับสนุน 100% เพราะว่าผมเคยอยู่แนวชายแดนมาผมรู้ถ้าทำรั้วเสร็จปุ๊บไอ้พวก
100% น้อยไปไหมเอาล้านเปอร์เซ็นต์ไปเลย
ที่หากินโดย
โอ้โฮ
เห็นด้วยอย่างมากเพราะว่าถ้า
ไม่บริสุทธิ์เนี่ย
ค่ะ
ทำได้มันจะช่วยป้องกันการลักลอบ
พวกสีเทาทั้งหลาย มันจะไม่ได้กินกันไง
ค้าขายสิ่งผิดกฎหมายสินค้าเทาๆคนเทาๆ
การจะส่งอะไรเข้าปากทุ่มมันส่งง่ายครับเพราะมันมีรั้วเป็นมาตรฐานมีด่านเปิดเป็นช่อง
อะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรมันจะผ่านมาช่องทางธรรมชาติและเป็นการป้องกันไม่ให้กัมพูชารุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของไทย
ของเถื่อนอะไรก็แล้วแต่รถเถื่อนอะไรก็แล้วแต่ของเถื่อนจากเขมรหรือจากฝั่งไทยจะข้ามไปได้ก็ต้องผ่านด่านนะครับเพราะว่ามันเป็นรั้วลวดหนามปิดหมดเลย
ถ้าทำได้รีบทำก่อนเลย แล้วเล่าย้อนให้ฟังบอกว่าจากประสบการณ์นะ
นั่นน่ะผมก็อยากให้ทำ
เวลาชาวบ้านเข้าไปทำไร่ทำสวนเนี่ยเมื่อก่อนไม่มีรั้ว
อยากปกป้องคนไทยด้วย พี่น้องคนไทยที่ทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ย
กัมพูชาบางคนเวลาข้ามมาพร้อมอาวุธข่มขู่ชาวบ้าน
พวกเขมรมันข้ามมาถืออาวุธเข้ามา ข่มขู่
บางคนจิตใจโหดเหี้ยมจับผู้หญิงสาวๆคนไทยไปปล้นข้าวของไปพอข้ามกลับไปฝั่งกัมพูชาแล้วจะตามต่อตามยากและคราวนี้ถ้าทำได้อยากให้รีบทำถ้างบยังไม่พอเชื่อว่าคนไทยพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ฟังเพิ่มเติมครับ
ถ้าเจอสาวๆเนี่ยมันจับไปเลย เจอรถมันก็ปล้นเข้าไปเลยเนี่ย พอเราไปตามมันก็ตามไม่ได้มันเข้าในเขตแดนมันก็ตามไม่ได้แล้วจบ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไปตามจับยังไงมันเข้าในแดนหมดแล้วรถก็ คืนมาไม่ได้ ถ้าเราทำรั้วเป็นมาตรฐานปุ๊บมันจะเข้ามาในเขตแดนไทยเรา ผมพูดง่ายผมสนับสนุน 100% เพราะว่าผมเคยอยู่แนวชายแดนมาผมรู้ถ้าทำรั้วเสร็จปุ๊บไอ้พวกที่หากินโดยไม่บริสุทธิ์เนี่ยพวกสีเทาทั้งหลายมันจะไม่ได้กินกันไงครับอยากปกป้องคนไทยด้วย พี่น้องคนไทยที่ไปทำไร่ทำนาทำสวนเนี่ย พวกเขมรมันข้ามมามันถืออาวุธเข้ามาข่มขู่ ถ้าเจอสาวๆเนี่ยมันจับไปเลยเจอรถมันกระปล้นเข้าไปเลยเนี่ย พอเราไปตามมันก็ตามไม่ได้มันเข้าในเขตแดนมันก็ตามไม่ได้แล้วมันปกป้องได้หลายอย่างเลยทำรั้วเนี่ยปกป้องทั้งชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนคนไทยปกป้องทั้งพวกสีเทาต่างๆที่ทำมาค้าขายกันเนี่ยคือมัน พูดง่ายมันคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงนะเร็วเท่าไหร่ยิ่งดีตรงไหนทำไม่ได้ก็เว้นไว้ก่อนตรงไหนที่มันมีปัญหากันก็เว้นไว้ก่อนตรงไหนที่ทำได้ก็ทำเลยก็จะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันผมคิดว่างั้นอยากให้ทำครับสนับสนุน100% ล้านเปอร์เซ็นต์เลยอยากให้ทำรั้วครับผม
คุณบัณฑิตนะฮะยังบอกเพิ่มเติมด้วยบอกว่านิสัยคนกัมพูชาเขาชอบรุกล้ำเข้ามาในดินแดนของประเทศไทยขยับมาด้วยการสร้างบ้านบ้างพื้นที่เกษตรปลูกไร่พืชสวนไร่นาบ้างมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแต่ถ้าเมื่อไหร่เรามีรั้วปั๊บเขาจะทำแบบเดิมไม่ได้แล้วอันนี้ก็คือมุมมองและข้อเสนอจากเจ้าหน้าที่ที่เคยปฏิบัติหน้าที่แนวชายแดนครับ
อืม ค่ะ ค่ะที่เราให้คุณผู้ชมดูเฟสแรกจุดแรกอรัญญประเทศสระแก้ว 5.1 กิโลใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวจะพาไปดูต่อเนื่องค่ะซึ่งพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยทางฝากฝั่งของกองทัพไทยเองอย่างโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยก็พูดถึงความคืบหน้านะคะเรื่องของการสร้างรั้วตรงแนวชายแดนเนี่ยแหละค่ะหลังจากที่มติสมช.มีออกมาแล้วก็ติดตั้งจุดตรง 5.1 กิโลเมตรเนี่ยเราก็มีการติดตั้งพวกวงจรปิดตรงนั้นไปเรียบร้อยแล้วทีเนี้ย step ต่อไปจุดตรงไหนอีกบ้างคุณผู้ชมคะหลังจากนี้เดี๋ยวจะเริ่มในพื้นที่ ภาคที่2ตรงช่องจอมสุรินทร์ตรงนั้นเนี่ยอีก 8.6 กิโลเมตรจะทำควบคู่กันไปเลยค่ะเอ๊ะแล้วบ้านหนองจานล่ะบ้านหนองจานตรงหลักเขตชายแดน 46 47 เนี่ยอยากให้เริ่มเลยมีรั้วเลยได้ไหมมีกำแพงกั้นเลยได้ไหมอันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอเรื่องข้อพิพาทเรื่องดินแดนเนี่ยให้เสร็จสิ้นก่อน ซึ่งคุณผู้ชมคะคือตอนนี้ มันยังดูทรงอยู่ว่าเขาก็ไม่น่าจะออกแต่ก็จะต้องใช้กฎหมายไทยในการขับไล่ลองฟังดูนะคะความคิดเห็นของโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยพลตรีวิทัยลายถมยาค่ะ
อะไรที่อนุมัติไปแล้ว ทุกอย่างเห็นชอบตรงกันแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกองทัพประชาชน รัฐบาล เห็นพ้องต้องกันว่าความจำเป็นณปัจจุบันคือการสร้างรั้วชายแดน เราก็เดินหน้าไปก่อน ส่วนเดินหน้าไปแล้วมันติดขัดตรงไหน มันค่อยๆแก้ปัญหาไปได้ แต่ถ้าเกิดเราไปมองปัญหาว่า ตรงนี้ก็ทำไม่ได้ ตรงนี้ก็ทำไม่ได้ ติดตรงนั้นติดตรงนี้ มันก็ไม่ได้เริ่มสักทีครับ รูปแบบของ รั้วหรือกำแพงที่จะสร้างตรงจุดนั้นเนี่ยจะทำด้วยลักษณะชนิดใด แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันครับ
มันสามารถทำพร้อมๆกันในช่วงเวลาเดียวกันได้ไหมครับหรือว่าต้อง
ถูกต้องครับ
เลือกเป็นที่
ณ ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีสาร
นี่ก็คือในมุมมองของกองทัพไทยนะฮะก็จะเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนความคืบหน้าการสร้างถนนเลียบชายแดนบ้างคือบางจุดเนี่ยเราใช้รั้วเป็นตัวกั้น
ใช่ค่ะ อืม
บางจุดเราใช้ช่องทางธรรมชาติทะเลเอ่ยภูเขาเอ่ยหรือบางพื้นที่อาจจะใช้ถนนครับบ่ายเมื่อวานนี้บริเวณฐานเนินผีบ้านผักกาดตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนที่จันทบุรีสโมสรโรตารี่จันทบูรณ์ครับนำโดยอุปนายกสมาคมนางศินีพรสวัสดิ์ชัย พร้อมกับคณะได้นำเงินจากการขายเสื้อและผู้บริจาคมอบให้เจ้าหน้าที่2ล้านนะฮะหอบเงินมาเป็นปึกๆเลยล่ะ
ค่ะ ใช่
เอาไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายเติมน้ำมันเครื่องจักรค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการสร้างถนนเลียบชายแดนเพื่อเป็นการซ่อมสร้างนะฮะแล้วก็เป็นการซ่อมแซมจุดรูปตัวยูด้วยที่เหมือนกับว่ามีการรุกล้ำเข้ามาชาวบ้านไม่สบายใจความคืบหน้ายังมีอุปสรรคที่ทำให้เครื่องจักรทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าดินที่มันเหนียวมันหนืดก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกอย่างหนักทำให้งานล่าช้าแต่เหลือระยะทางอีกแค่1กิโลเมตรเศษๆครับพื้นที่เป้าหมายอะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยสมบูรณ์เดี๋ยวขอเวลาอีกสักนิดหนึ่งหลังเสร็จส่วนนี้แล้วอาจจะต้องทำเรื่องของงบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐมาช่วยเหลือเรื่องการปูพื้นลาดยางหรือเทคอนกรีตอันนั้นก็ว่ากันต่อไป ทางด้านนางสินีพรหรือว่าเจ๊แหม่มก็ฝากถึงบักบอยอินฟูกัมพูชาวันนี้หอบเงินมาเป็นปึกโชว์ให้เห็นชัดๆเลยว่าเนี่ยคือน้ำใจคนไทยที่แปลงมาเป็นตัวเงินเพราะต้องการอยากจะช่วยเหลือประเทศไทยและดินแดนของไทย
ค่ะ
นี่ฮะเจ๊แหม่มบอกด้วยนะครับแหมที่บอกว่าคนกัมพูชาเขาอยู่ดีกินดีกลับประเทศไปแล้วอ่ะถามจริง มั่นใจป่ะ
อืม
ยังแอบลักลอบเข้ามาในเมืองไทยโดนจับได้เกือบทุกวันเลยเนี่ยฟังครับ
2 ล้านบาทนะคะ จากพี่น้องประเทศไทยนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะทุกคนบริจาคเข้ามาเพื่อช่วยชายแดนไทยกัมพูชาค่ะเอามาเติมน้ำมันนะคะ2 ล้านบาทเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมคะ2 ล้านบาทเงินเยอะแยะขนาดนี้เขาเห็นนี่ไหมคะนี่เฉพาะพี่น้องคนไทยนะคะที่ช่วยมาคิดดูแล้วจะมีอีกเยอะแยะเลยค่ะขอบอกบอยอ่ะที่บอกว่า เขามีปัญหากันนิดหน่อยอ่ะจริงๆแล้วว่าเขามีปัญหากันขนาดไหนเยอะแยะมากพยายามปิดข่าวเพื่ออะไรพี่น้องเขมรเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเข้ามากันทุกวันเนี่ยเข้ามาทำไม ก็รู้อยู่แก่ใจแต่พูดเอาความจริงมาคุยอย่าเอาความเท็จมาพูดเอาความจริงมาคุยนะคะอย่าอยู่แต่กบในกะลามาดูมั่งเนี่ยเงินประเทศไทยเนี่ย2 ล้านบาทเนี่ยเคยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> นี่เอามาโชว์ให้เห็นแล้วฝากอีกประโยคนึง
ค่ะ
อย่ามากล่าวหาสื่อไทยนะโดยเฉพาะไทยรัฐทีวี
ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงที่นั่งข้างๆผมคุณน้ำแข็ง
พี่น้ำแข็ง
เจ๊แหม่มเขาห่วงมากนะฮะบักบอยอย่ามายุ่งกับสื่อไทยรัฐทีวีอย่ามายุ่งกับพี่น้ำแข็งของเจ๊แหม่มเด็ดขาดนี่ฮะ
ค่ะ เนี่ยเห็นเจ๊แหม่มแบบนี้ขอบคุณนะคะที่เป็นแฟนข่าวด้วยแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วเราต้องดูความเคลื่อนไหวของฝั่งเขาหน่อยไหมว่ากัมพูชาเนี่ยเขาทำอะไรบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเราก็มักจะเห็นบ่อยๆว่าเขาจะโพสต์ภาพการฝึกของเขาลงโซเชียลใช่ไหมเอ้ย
ครับ
รอบนี้จ้าง production
เหรอ
ให้มาถ่ายทำนี่ไง
อ๋อเออว่ามีทีมงาน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเขาบอกให้อะไรให้เร็วๆยกขายกเท้าหน่อยเสียงทีมงานเสียงครูฝึกก็ตะโกนกันแบบนั้นเนี่ยค่ะอุ้ยเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำนะฝึกข้ามเครื่องกีดขวางในสนามฝึกของกัมพูชาแล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมทีม production อุปกรณ์ถ่ายทำมาหมดเก็บภาพแบบนี้ไม่รู้เอาไปประกอบ MV หรืออะไรยังไงนะ ดูอีกอันนึงแล้วกันค่ะอันนี้ก็ยากลำบากยากลำบากต้องไปตัดไม้ในป่าเอามาทำเพิงพักเอามาเสริมฐานที่มั่นลองดูค่ะ
เทียบนี่เองเทียบដូចជាសบายពេកឯងគ្រាចពេកហើយនោះ ឡាគូមាននុចជ្រឹងឯណា។
นี่ค่ะช่วยกันตัดแล้วก็ช่วยกันแบกเพจส่องเขมรเนี่ยเอามาโพสต์ให้เห็นถึงความเหนื่อยยากความลำบากของทหารกัมพูชาค่ะ
เรื่องของชายแดนไทยกัมพูชามีให้คุณผู้ชมติดตามอย่างแน่นอนโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของตามหาปราสาทที่หายไปและปราสาทที่อาจจะถูก
ค่ะ
ฮุบจากฝั่งกัมพูชารอติดตามนะครับ